สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตกปลาครั้งแรกในชีวิตกับ Spridy ปกติเป็นคนขายวันนี้จะลองมา test จริง กระดี่ใบหลิว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตกได้หรือเปล่า แต่ว่าตกได้แล้วจะเยอะได้หรือเปล่าอีกทีหนึ่ง
ดูดูดูสายเลยสายปลายพัน
โอเค
วันนี้แม่ค้ามาลองเองนะครับ <laughs> แม่ค้ามาเทสเหยื่อเองครับ
ไม่รู้จะได้ป่ะนะ
เอาเอามือออกจากนี้เลย เจ๊กเอาเจ๊ก เออนั่นแหละ ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ติดแล้ว
<laughs>
เฮ้ย อะไรวะ เห็นปลาโดดเปล่า
แม่ค้า แม่ค้าเขาค่อนข้างเยอะไม่เป็นครับ <laughs> เอาเอาคันหนักเดี๋ยวคันหักเดี๋ยวคันหัก อย่าไปเยอะแบบนั้นเออลดคันไปกลางๆเออนั่นแหละอย่าไปเยอะสุดนั่นแหละครับ เลย แม่ค้าครับแม่ค้า วันนี้แม่ค้ามาเยอะมาเทสเองเลยครับ
จะหลุดไหมเนี่ย
เป็นหลุดหลอกหลุดหลุดไปนานแล้ว
มาเถอะ
มาเถอะ
เหนื่อยแล้ว
แม่ค้ามาเทสเหยื่อให้เองครับ แม่ค้าอยู่อยู่แต่บ้านครับอยากโดนครับ ดูท่าซะก่อนครับไม่เป็นอะไรเลย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
<laughs> อย่าไปเยอะสุดเดี๋ยวหักคันระเบิด ไม่เข้าเปล่าเซตเบรกอ่อนไปนิดหนึ่งเปล่า ได้อยู่ ปลาอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ใหญ่
ปลาอยู่ไหนเนี่ย
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่อยู่หน้านี่อ่าก็มาก็มา เดี๋ยวนะครับ รู้สึกว่าเบรกอ่อน เบรกอ่อน โอเค นั่นแหละ
มาแล้ว
เยอะมา <laughs> ตัวเดียวน่าจะจอดคนนี้ <laughs> ดูแล้ว
บอกเลยเหนื่อย
นั่นแหละ
นี่ไม่คิดว่าตกปลาจะเหนื่อยขนาดนี้นะเนี่ย
<laughs> มาแล้วมาแล้วตัวนี้ไม่ค่อยโดด น่าจะใหญ่อยู่นะตัวนี้
โดดไปแล้วไง มาเถอะ
มาแล้วมาแล้ว โหใหญ่ตัวใหญ่ อายุมีสองโลแน่นอน เยอะไปก่อนเยอะไปก่อนเดี๋ยวมันหมดแรงเอง
หมายถึงเราหรือปลา
ถึงเราเนี่ยแหละหมดก่อน <laughs> เอาสองตัวติดเลยนะ โอ้เกียร์นอกไม่เป็นไรแล้วติดแน่นติดแน่น
โอ้แรงเยอะบอกเลย
แรงเยอะตัวนี้
ไม่ยอม
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่
มา มาได้แล้ว
โอเคครับ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอเคแต่ผมวางกล้องนิดนึงครับ โอเค
ไม้ที่สอง เอานะ
<laughs> เจ๊ก เจ๊ก กันแล้ว
โอ้ไม่เจอแล้ว กัดแล้วเนี่ย
<laughs> เออ เอาคันตรงๆ <laughs> ตอนนี้แม่ค้า โดนอีกแล้ว สองนิ้วสองนิ้วพยายามสองนิ้ว
สองแล้วนิ้วสั้น
สองแล้วโอเค <laughs> ตอนนี้เทรนไปตกไปครับต้องเจอหน้างานจริงครับ
ไม่ง่ายนะ
<laughs> ง่ายนะเดี๋ยวเราเทรนครับเทรนนิดหนึ่งครับ เนี่ยจับงี้จับตรงๆงี้นี่นี่ เนี่ยจับงี้สองนิ้วนี้เอามือเอามือนี้จับขวา เอาเอานิ้วโป้งจับตรงนี้เออเออจะกระชับกว่า เออนั่นแหละกระชับกว่าไหม
ไม่ต่างอ่ะ นิ้วหนูสั้น
เอาไม่เป็นไร หลุดแล้ว
นั่นหลุดเลยยัง
หลุดแล้วไม่หลุด กอไปข้างหน้ากอไปข้างหน้า
ยอมแล้วมั้ง
ยอมแล้ว <laughs> โอ้โห ไซโลตัวนี้ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ คันไซสนุกคันเล็กอ่ะอาจสนุกดี โดดเยอะ
โดดเก่งเหลือเกิน
ไม่ค่อยโดดละมันลงคอ มาแล้ว
ใส่เท่าไหร่
โอ้โลกว่าเหมือนกันนะโลครึ่งได้นะโลห้าโลหกได้ยุใหญ่
โลครึ่งเหรอ
อ่านั่นแหละ ประมาณโลครึ่งโลห้าโลหกได้เลย
ใส่เท่าไหร่
เกือบสองอ่ะโลหกโลเจ็ดเนี่ยประมาณใหญ่ๆ
แรงเยอะ บอกเลยใช้แรงเยอะ เหมือนออกกำลังกายอ่ะ
<laughs> เออยิ่งกว่าใช่ไหมแต่ฟินไหม
ปีน
อ่า <laughs> เดี๋ยวอินเดี๋ยวอิน
ดูดูลงคอเลย
ไหน โห ลงคอครับ Spridy ซีไร
สีนกแก้ว
โอเคตัวที่สองแล้วเขาจะเอาสามตัวครับ
โอเค
เขาจะเอาสามตัวโอเคครับ